อ่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 5:30 นะคะค่ำแล้ว เราก็จะมา ถ่ายแบบ ชุดนี้แนะนำชุดนี้เป็นพิเศษสำหรับวันนี้นะคะ เป็นชุดผ้าไหมสีเหลือง ลายดอก นะคะ อันนี้ถูกออกแบบมา เพื่อให้เปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆค่ะ ตรงนี้จะทำให้หวานขึ้นนะคะ ไม่ใช่แบบไม่ได้บานย้วย แต่อันนี้ทำให้สวิงเท่านั้นเองเขาเรียกว่าย้วยสวิงนะคะย้วยสวิง เหมือนตรงแขนก็เรียกว่าย้วยสวิงเหมือนกัน อันนี้คอตั้งเพื่อให้ชุดนี้ดูไม่ ดูธรรมดานะคะ ดูมีอะไรนิดนึง แต่ อันนี้เป็นผ้าพื้นเอามาแต่งสลับเพื่อให้ดูความแตกต่างนิดนึง ถ้าเกิดว่าลายทั้งตัวก็ดูจะลายไปเนาะ อาจจะดูไม่มีสีสัน อันนี้ทางเจ้าของชุด ก็เลยให้เพิ่ม ผ้าพื้นลงไป สวยมากๆค่ะ ใช้ในงาน ที่เกี่ยวกับสีเหลืองได้หมดเลย เป็นผ้าไหมที่ แพงแล้วก็สวยด้วยค่ะ นี่ผลิตขึ้นจากร้านเมย์นะคะ สวยได้มากกว่านี้อีกถ้าต้องการนะคะ ฤดูกาลนี้ก็คือเป็นชุด ไปงาน ชุด งานต่างๆนะคะ ไล่ไปตั้งแต่ชุดราตรีไปจนถึงชุดทำงาน ชุดออกงานนะคะ แล้วก็ชุด อยู่บ้าน อันนี้เป็นชุดอยู่บ้านนะคะ อันนี้เป็นสไตล์ชุดอยู่บ้าน ตัวเองทำเองก็ชอบเอง ดอกกุหลาบนะคะ แอบหวานนิดนึง ปก หวานนิดนึง เอาไว้เปรี้ยวซ่าเวลา ไปไหนไกลๆ มากกว่าอยู่บ้านธรรมดาได้ค่ะชุดนี้สำหรับตัวเองก็รู้สึกว่าใส่ออกงานก็ยังจะได้อีก ชอบตรงนี้ค่ะ ระบายนะคะ ตุ้งติ้งสวย ช่างเองทำเองชอบเองค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ สีที่มีความรัก สำหรับชุดนี้ สวยมาก นะคะ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อไปงานนะคะ สวยอลังการงานสร้าง ปักเริ่มเละเลไล สวยทันทีที่ปรากฏตัวในงานนะคะ อันนี้ <laughs> นึกถึงการปักแล้วก็เมื่อยมากๆ <laughs> แต่ช่างปักก็จะมีความสามารถในการปักนะคะ แบบสีผ้าเรียบๆ สวยงามตามแบบฉบับที่ทางลูกค้าสั่งนะคะ อันนี้สำหรับงานโรงแรมนะคะ งานโรงแรม งานสโมสร แม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวที่ต้องการ ความอลังเป็นพิเศษและ นี่ก็คือกระโปรงของเขานะคะ อันนี้ก็ตัวเจ้าของร้าน ชุดเดิมค่ะชุดนี้รู้สึกถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ แต่ตัวเจ้าของร้าน ชอบเสื้อคลุมตัวนี้มากค่ะ เพราะว่าใส่บ่อยมาก แบบไม่เป็นทางการก็ได้เป็นทางการก็ได้พอเอามาคลุมชุดเดรสมันก็โอเคมากๆก็คิดว่าสวยที่สุด ในช่วงชั่วโมงนี้นะคะในช่วงค่ำ ใส่ไปงานได้ค่ะสำหรับบางคนที่ไปงานแต่อันนี้ใส่ทำงานอยู่ร้านนะคะ นี่เป็น แนะนำชุดสีเหลืองค่ะสีแดงชุดไปงานแล้วก็ชุดนี้ วันนี้เราแนะนำแค่4ชุด เหมาะกับทุกคนที่กำลังที่จะมีงานดีๆที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้านะคะเอาไว้คลิปหน้าเราจะนำเสนอชุดใหม่